สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่ใน map Obby กันอีกแล้วค่ะ ซึ่ง story เรื่องนี้นะคะ เราก็จะต้องไปช่วยนางเงือกน้อย ให้หนีรอดจากเงื้อมือของปีศาจนางเงือกด้วยกันค่ะ แล้วเรื่องราว story เรื่องนี้จะเป็นยังไงถ้างั้นละค่ะไปเล่นกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะเลือกเล่นในโหมด hard กันนะ นี่ใครกันนะมาร้องเพลงอยู่กลางทะเลลึกแบบเนี้ย มันดูพิกลพิกลยังไงอีกแล้วนะเนี่ย ดูสิ เสียงมาจากตรงนั้นน่ะ ว้าว นั่นมันนางเงือกนี่นะจะใช่แอเรียลหรือเปล่านะ ดูสิ ร้องเพลงเพราะจุงเบย โอ้แต่ว่านางเงือกตนนี้ทำไมหน้าตาไม่เหมือนแอเรียลเลยล่ะ เฮ้ย แต่ก็ช่างเถอะวู้ฮู้นางเงือกแสนสวย ทางนี้ทางนี้ ย่าแล้วเรือจะชนคอทีแล้วว้าว อาจุยเฮ้ย พี่เคนก็ตกลงมาใต้ทะเลเหมือนกันเหรอ
ว่าแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันละเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ใต้ทะเลลึกนะสิ
ว้าวถ้าอย่างนั้นก็แปลว่ามันจะต้องมีคุณนางเงือกแสนสวยแน่ๆเลย
เมื่อกี้เจอปีศาจนางเงือกกระเป๋าอ่ะ โอ้ดูดิ เมื่อกี้นี้เขาเผลอฟังนางเงือกร้องเพลงอ่ะ เผลอนิดเดียวอ่ะ เรือชนโขดหินอ่ะ เรืออับปางตกลงมาใต้ทะเลเฉย
เฮ้ยนี่ไงอ้อมนางเงือกเห็นเปล่าเมื่อกี้
นางเงือกแสนสวย mermaid สาวน้อย
อุ้ยดูนั่นสิคุณนางเงือกแสนสวยว้าวว้าวขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
สาวน้อย mermaid ดูข้างหน้าของเรานี่พี่เคนนั่นคือปลาดาวใช่เปล่าอ่ะ
เฮ้ยเลื่อนได้ด้วยเหรอ
เอออ้าวเออโอ้โห
อ้าวเฮ้ยอ้อมไปแล้ว
เม่นทะเลมันช็อตเราอ่ะเมื่อกี้เฮ้ยพี่เคนข้างล่างต้องระวังนะ มันมีกระแสไฟฟ้าช็อตจากเจ้าเม่นทะเลด้วยล่ะ
มันคือแม่นสายฟ้าหรือไงกันเนี่ยดูดิ
มันไม่น่าจะใช่เม่นสายฟ้าเลยนะ มันน่าจะเป็นเม่นทะเลมากกว่านะ
โอ้ยเห็นแล้วหิวเลยอยากกินอูเนีย
แต่ว่าของเขาอ่ะมันเล่นแบบ hard mode ไงดูดีมีกับระเบิดด้วยอ่ะ
แค่นี้ยังโหได้พอใช่ไหม
อยากกินอูนิใช่เปล่า เดี๋ยวจะให้กินในนี้อยู่ไปตลอดเลยดีปะ
โอ้ไม่เอาไม่เอาอย่าไปกินที่บ้าน
วิดูดิมีหมาน้ำด้วยอ่ะ
โอ้ยน่ารักเชียร์ดูสิเข้ามาเป็นครอบครัวเลย
เขามาเป็นรถทางด่วนระวังนะปานิโมก็มี
โอ้โหอย่าบอกนะว่านี่คือรถเหรอ
อันนี้โดนชนแน่นอนนะเนี่ย ถ้าหลบไม่ทันดูขบวนดิ
โอ้ยมินิมอลด้วย
โอ้ ดูดิเขามากันทั้งฝูงอ่ะ
อ๋อหอถ้าจะรีบขนาดนี้ทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
ไม่ได้มาแค่คันเดียวนะมาทั้งฝูงเลยนะอ๋อ
ไฮโซไฮโซ
แล้วเข้าพี่เคนทางด่วนทางด่วนแล้วเข้าอุ้ยข้างหน้าของเราเห็นเปล่ามันมีเปลือกหอยมุกอยู่ข้างหน้าด้วยนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปรอพี่เคนก่อนโอ้ยนิดเดียว
ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจราจรติดขัดอยู่ข้างหน้านะ
ไม่รู้เขาจะรีบไปไหนกันนะเนี่ยโอ้โหดูสิไปที่เดียวกันต้องไปด้วยกันสิโอ้โหมากี่คนเนี่ย
เขารีบไปทำงานมั้งอ่ะหรือว่ารีบออกไปหากินแล้วล่ะ
โอ้ยอ้อมระวังนะทำไมเปลือกหอยมันขยับได้อ่ะหรือมันงับได้เนี่ย
ใช่แล้วน่าจะงับได้นะอย่าลืมเก็บหอยมุกด้วยนะ
จริงวิ
ใช่มันมีไข่หอยมุกให้เก็บด้วยนะเขาไปข้างในก่อนแล้วพี่เคน
เฮ้ยอ้อมดูดิเปลือกหอยมันปิดแล้วอ่ะอุ้ยดีนะไม่โดนงับ
อุ้ยดูดิเปลือกหอยมุกมันขยับได้ด้วยอ่ะดีเนี่ยเมื่อกี้เราไม่โดนกินเข้าไปอ่ะ เข้าไปข้างในกันนี่มันเขาวงกตชัดๆเลยอุ้ยดูดิเห็นเปล่าปูเล่นไม้กระดกด้วยล่ะ
น่ารักเชียวคุณปูมาแข่งกันเปล่า
<laughs> เราต้องกะจังหวะกระโดดนะ
โอ้โหแล้วไปไงเนี่ยดูดิ
ห้ามโดนปูถ้าโดนปูจะตายนะโดนปูหนีบตายเนาะโอ้ปูสไลเดอร์ <laughs> ทำไมมาเล่นกันอยู่แถวเนี้ยดูข้างหน้าของเราดิมันมีปลากระเบนด้วยนะเอามิเคนระวังนะระวังลื่น
ชึบชึบเฮ้ยวิ่งนึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ววันนี้
เราต้องขอความช่วยเหลือเออเราไม่ทันได้ขอเรา
เอา <laughs> ไปซะแล้ว
ต้องขอความช่วยเหลือจากปลากระเบน
ตามพี่เคนมาเร็วตามผู้ใหญ่มาหมาไม่กัดนะแต่อันนี้เป็นปลานะน่าจะโดนกัดนะไม่น่ารอด
อุ้ยแต่ว่าอาจจะโดนเม่นช็อตสายฟ้าใส่ก็ได้นะ
อุ้ยเมื่อกี้เฉียดไปนิดเดียวอ่ะ
โอ้ยของเขาไม่เฉียดโดนเต็มๆเลยเมื่อกี้ เราเข้ามาข้างในก่อนดูดิข้างในเขาตกแต่งคล้ายๆกับปะการังเลยนะวิข้างหน้าของเรา
โอ้โหนั่นมาอะไรกันล่ะน่าดูดิ
นั่นไงสาวน้อยนางเงือก mermaid เขาบอกว่าตามฉันมาสิ
ฮะเขาให้ว่ายน้ำตามไปเหรอโอ้โหน้ำมันเชี่ยวน่าดูเลยนะ
ได้เลยเราแป๊บนึงนะกำลังว่ายน้ำไปโอ้เราว่ายเร็วมากเลยแต่ว่าต้องระวังปลาฉลามมันมาชนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย super high speed
วิดูดิปลาฉลามอ่ะเอ้ยมันว่ายทวนกระแสน้ำมาหาเราอ่ะ
ระวังอ้าวมันจะมากินเราแล้ว
ระวังโดนชนนะ
โอ้โหมีทวนโพไซดอนด้วยเหรอ
เขาบอกว่าเบรกแทบไม่ทันเลยล่ะ
เฮ้ยนี่มันที่ไหนกันนะเนี่ย
เหมือนเราจะเข้ามาในปะการังหรือว่าหอยสังอะไรบางอย่างนี่ล่ะอุ้ยจะไปโผล่ที่ไหนเนี่ยเออโอ้โห
โอ้โหโอ้โหล่วงแล้วล่วงแล้วอุ้ยเกือบไปนึกว่าไม่รอดแล้ว
นั่นมันอะไรอะพี่เคนมาดูดิเหมือนจะมีแมงกะพรุนด้วยเลยนะ
น่าดิสวยนะข้างใต้เนี่ย
นั่นมัน ปลาไหลทะเลนี่นะโอ้โห
โอ้โห
ข้างล่างมีปลาไหลทะเลด้วยเหรอเราไปไงอะ
เขาวนสวนสนามเลยนะอย่าบอกนะว่าเขาเป็นปลาไหลไฟฟ้าถ้าจับเข้าไปนะตุ้ยเย่นะอ้อม
ใช่แล้วมันคือปลาไหลไฟฟ้า
โอ้ไม
มันจะช็อตเราได้เลยนะอุ้ยนี่มีกับระเบิดด้วยเหรอเนี่ยเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเร็ว
่ ไปเร็วไปเร็วดูซิมันจะโผล่ที่ไหนกันนะ ข้างหน้าจะต้องมีสมบัติแกนไลท์ซ่อนอยู่แน่ๆเลยจะแหวบ
อุ้ย ข้างหน้าของเรามันคือปลาอะไรอ่ะ
โอ้โห เอ้าไปซะแล้ว
เออเฮ้ ยังไม่ทันโดนเลยตายซะละ <laughs> มันเหมือนปลาอะไรสักอย่างนะพี่เคนเหมือนปลาใต้ท้องทะเลลึกอะแล้วแบบว่าถ้าเราไปขวางทางเดินของมันน่ะหรือทางว่ายน้ำของมันน่ะเราจะโดนมันชนตายเลยนะดูดินึกว่าปลานิลนะเนี่ย
ไม่รู้เขารีบไปไหนกันเนาะ
หน้าตาเหมือนปลานิลเลย
อ๋อหอเห็นแล้วอยากกินปลาแมคคาเรลในซอสมะเขือเทศเลยอุ้ยหิว
เราจะไปข้างซ้ายหรือว่าข้างขวาดีล่ะขอไปข้างขวาก่อนละกัน
ขวาเหรอ รอด้วยรอด้วย
อุ๊ยรู้สึกว่าข้างขวามันจะโผล่มาถูกทางแล้วนะแต่ว่าประตูถัดไปอ่ะมันล็อกอะสิใครก็ไม่รู้ล็อกไว้อ่ะ
น่าดิ
น่าจะเป็นแผนการของปีศาจนางเงือกกันแน่แล้วล่ะ
เฮ้ยแต่แค่นี้ไม่คารนามือพวกเราหรอกนะบอกเลยเรื่องโดสมบัตินี่ขอให้บอก
เขาบอกว่าให้เราไปตามหากุญแจให้เจอนะกุญแจอยู่ในหีบสมบัติเหรอ
เฮ้ยนี่ไงพี่เคนได้แล้วได้แล้วทางนี้ทางนี้
ขอเปิดให้ครบทุกกล่องกันนะนี่ไงเจอแล้วพี่เคนเจอกุญแจทองคำแล้วเราสามารถเอาไปไขที่ประตูได้เลยเนาะ
นี่แล้วก็มาไขประตูทางนี้ชักปึ๊บได้แล้ว
นี่ไงแล้วก็ประตูก็จะเปิดออกใช่ไหม นางเงือก mermaid บอกว่าให้เรารีบว่ายตามไปนะ
ว่าแต่ว่าท่าว่ายน้ำนี่มันอะไรกันเนี่ยเอาหน้าไถพื้นมาเลย
อ๋อท่ากบปะเนี่ย
เฮ้ยงูมังกร
หรือว่าท่าผีเสื้อเนี่ย เฮ้ย
ว้าวตัวเบ้อเร่อเลย
ข้างหน้ามีปะการัง
ว่าแต่ว่าพี่เคนว่าท่าว่ายน้ำเรามันแปลกๆนะไถพื้นมาตลอดทางเลยเนี่ย <laughs> สาหร่ายทะเลสายฟ้าหรือไงกันเนี่ยดูดิมันชัดแป๊ะๆๆเลยอะ
อุ้ยแต่ว่าดูสิที่พื้นน่ะมีน้ำกรดด้วยนะ
ว่าแต่ว่าทำไมมันเขียวอื้อขนาดนี้เนี่ย
แล้วก็มีกระแสไฟฟ้าอยู่ด้วยแหละนี่ต้องระวังนิดนึงนะแต่ว่าพื้นที่มันก็กว้างอยู่เฮ้ยแต่ว่าข้างหน้าพี่เคมันแปลกๆนะไปดูก่อนเปล่า
น่าดิไปดูดี
แย่แล้วนางเงือก mermaid โดนจับขังช่วยด้วยช่วยฉันด้วยฉันติดอยู่ในกรงพี่เคนแย่แล้วภารกิจต่อไปของเราจะต้องไปช่วยนางเงือกน้อยออกมานะ
งานงอกว่าเอามันไปไงอ่ะ
ต้องโดดตามลงไปยังไงล่ะ
โอ้โห Mission Impossible ก็มาอุ้ยอุ้ย
อ๋อของเขามีกับดักระเบิดด้วยนะเนี่ยลงตรงไหนดีล่ะเนี่ยจะลงมองไซดีเอาลงมองนี่แล้วกันอุ้ยถึงแล้วถึงแล้วอุ้ยข้างล่างมีเรือให้เราไปต่อด้วยล่ะ
ยาฮูล่วงแล้ว
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยไม่ต้องห่วงนะ mermaid น้อยฉันจะไปช่วยเธอเอง
อีกนิดเดียวเท่านั้น
เราต้องขึ้นเรือพี่เคนเอาแล้วนั่งเรือกันไปแล้ว
เอาเฮ้ยพี่เคนก็มีของพี่เคนน่ะไปด้วยดิไปด้วยดิพายด้วยพายด้วยเดี๋ยวขึ้นเรือแป๊บ
เราไปคนละลำกันนั่นแหละถูกต้องแล้วมาแล้วพี่เคนเขาจะไปแล้วนะเขาไม่รอแล้วระวังด้วยข้างหน้ามีปลาไหลยักษ์นะมันเป็นปลาไหลไฟฟ้าอุ้ยเอ้ยดูนั่นดีนั่นมันปีศาจนางเงือกนี่นะ
จริงด้วยดูดินแต่หัว
เอออย่าเข้ามานะ เอออย่าเข้ามา <laughs> กำลังพายอยู่
น่ากลัว
จะไปซ้ายหรือขวาดีแต่ว่าตรงไปก่อนละกัน
ระวังนะอ้ำช่วงเวลาเร่งด่วนมาอีกแล้ว
โอ้ หลบกันหลบกันอุ้ยเกือบหลบไม่ทันน่ะ
เฮ้ยนั่นมันลงหลุมก็เหรอ
น่าจะไปอุโมงค์ไปทางต่อนะเหมือนจะเป็นอุโมงค์ลับเลยอ่ะเราลองไปก่อนละกัน
โอ้โหอุ้ยอุ้ยล่วงอีกแล้วอ๋ออ๋อไปทางไหนอะเนี่ยแย่แล้วอ๋อ
ไปโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้มาแล้วอุ้ยนี่เหมือนจะเป็นถ้ำนะ
น่าสิ
ถ้ำใต้ทะเลน้ำลึกเหรอรู้สึกจะมีภูเขาไฟด้วยนะแต่ว่าเขาบอกว่าห้ามโดนไอภูเขาไฟตรงนี้นะถ้าโดนแล้วก็เราก็จะสู่ขิตทันทีเลยล่ะเราต้องค่อยๆว่ายแล้วก็ค่อยๆหลบโซ่ก็โดนไม่ได้นะเฮ้ยนี่ไงพี่เคนมันมีรูไปต่อด้วยล่ะไปโผล่ที่ไหนเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะโผล่ที่น้ำใต้ท้องทะเลที่ลึกมากๆเลยนะเพราะว่าปลาตะเกียงเนี่ยมันอยู่ในใต้ท้องทะเลลึกนะสิ
ดูหน้าตามันดีหน้าตามันตะมุตะมิน่าดูเลยอะตาแป๋วแหววเชียว
โอ้ยอย่าบอกนะว่าแต่จะกินฉันเป็นอาหารน่ะ
หมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้ว
เดี๋ยวเนี่ยว่าไม่เจอปลาปิรันย่าถ้าเจอปลาปิรันย่าแล้วก็ไม่น่ารอดนะ
ถ้าจะกินพี่ ถ้าจะกินพี่เคนนะไปกินอ้ำซะดีกว่านะนี่เลยวัยรุ่นมุดท่อ
อุ้ยดูข้างหน้าของเราดินั่นก็พุนเพียบเลยเราจะไปทางไหนดีล่ะอุปสรรคเยอะมากเลยนะโอ้ยดูดิมันมีแบบว่าคล้ายๆกับอะไรมาดูดเขาด้วยล่ะ
น่าดิ
มันคือดอกไม้ทะเลเหรอ
แล้วข้างนอกมันจะปลอดภัยไหมดูสิ
ยังไงก็ต้องไปต่อนะถอยหลังไม่ได้แล้วนะลงรูไปก่อนไอ้โผล่รูไหนก็ไม่รู้
ปกติเราจะเจอแต่ท่อแอร์นะวันนี้เจอท่อหอยโข่ง
นี่ข้างหน้าของเราสวยจังเลยนั่นคือปลาวาฬเหรอ
อุ้ยปลาวาฬน่ารัก
โชคดีนะเนี่ยที่ฉันหาหินมาอุดรูไว้เราจะต้องหา shovel แล้วก็มาขุดกันออกเองนะซึ่ง shovel เนี่ยเราจะต้องเก็บให้ครบทั้งสามอันเลยนะคะ
หายแน่เจ้านางเงือกใจร้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันแน่หายครบก่อนนะ
ดูดิปีศาจนางเงือกอ่ะเขาเล่นสกปรกอ่ะเอาก้อนหินมาอุดรูไว้อ่ะเลยไปต่อไม่ได้อ่ะ
ปูใจร้ายมากเลยอ่ะ
หา shovel ก่อนละกันนะนี่ไงได้มาละ
เอาไปทุบหัวนางเงือกเหรอ
ไม่ใช่เอาไปขุดหิน <laughs> ไปขุดรูหินนะดิ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองมามาขอต่อขึ้นไปใหม่
ดูดิเขาปิดปากถ้ำเอาไว้ไม่เห็นเหรอเนี่ยเราต้องไปหา shovel เพิ่มนะโอ้ยดูท่าว่ายน้ำเอาดินี่ท่าว่ายน้ำหรืออะไรเนี่ยเหมือนท่าลูกหมาตกน้ำเลยเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วได้ครบแล้วล่ะสามอันแล้วก็ขุดเลยเนาะเขาบอกให้เราเนี่ยขุดตรงนี้โอเคเรียบร้อยพี่เคน
เย้นั่นไงทางออกไหนไปดูสิ
ปากถ้ำเปิดแล้วไปกันต่อแต่มันซี่โครงใครหรอ
อาจี เฮ้ยดูดิตัวเบลอเลยกระไททันแน่
เฮ้ยเขาบอกว่าให้เราหยิบโครงกระดูกยักษ์เนี่ยแล้วก็ไปต่อทางเดิน
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองพี่เก่งก็ว่าเมื่อกี้นะเล็งดีนะแต่มันไม่ถึงสักทีอ่ะ
เขาจะบอกว่าใช้แค่อันเดียวก็เพียงพอนะแต่ว่าเราจะต้องเล็งเล็งดีๆก่อนนะแล้วค่อยวางเนี่ยกดวางแบบเนี้ยแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเขาไปเอามาเพิ่มอีกอันนึงดีกว่านะนี่ไงได้มาเพิ่มอีกอันนึงละเดี๋ยวไปวางก่อนวางตรงไหนดีล่ะ
อุ้ยน่าเก็บมาฝากเด็กๆที่บ้านจังเลยอ่ะอุ้ยน่าแท้จัง
เดี๋ยวเขาไปเส้นนี้ดีกว่านะอันนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะเนี่ยฮึบนี่โอเคแล้วก็อันเก่าขึ้นมาก่อนขอยืมแป๊บโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเอ้ยหาตั้งนานที่แท้จะต้องใช้กระดูกนี่เองให้พี่เคนข้างหน้าระวังนะมันมีดอกไม้ทะเลอีกแล้วอ่ะ
อืม นั่นไงปราสาทนางเงือกอ้อมตามมาแล้วอุ้ยดูดิมีแมงกะพรุนดุกดุยอีกแล้ว
เฮ้ยรู้สึกว่าเราจะต้องสับคันโยกตรงนี้ก่อนนะเราถึงจะไปได้เนาะสับคันโยกเรามาก่อนให้ประตูรั้วมันเปิดก่อนนะแล้วค่อยกระโดดเด้งดึงไป
ไปนะดึงดึงอุ้ยสูงจุง
อ๋อดูดิเฮ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เด้งดึงเด้งดึง
วิ่งวิ่งไกลไกลระวังข้างล่างนี่ตกลงไปไม่ได้นะจะเป็นคล้ายๆกับน้ำกรดเลยอ่ะ
เออมันสูงเหลือเกินนะเนี่ย
ครับมาถึงแล้วอุ้ยอยากขึ้นไปข้างบนจริงๆหรอมันเหมือนปราสาทใต้น้ำเลยอ่ะ
เฮ้ยนั่นปราสาทนี่นะ มันมีอะไรอยู่ข้างในมีสมบัติป่ะ
ต้องมีสมบัติอยู่แล้วล่ะเมื่อกี้เราก็ผ่านห้องเก็บสมบัติมาแล้วนะ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราจะโดให้เฮียเลยค่ะดู
เอ้ยไปข้างหน้าก่อนจัดการบอสให้ได้ก่อนนั่นไงนางเงือกอยู่ที่นั่นฮะปีศาจนางเงือกเหรอเฮ้ยดูดิเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเขาถึงจับนางเงือก mermaid ของเรามาไว้ที่นี่แย่แล้วช่วยฉันด้วยเราจะต้องใช้ตีศูนย์ฆ่าปีศาจนางเงือกนะ
โอ้โหแล้วตีศูนย์นี่ได้ยากเหลือเกิน
โอ้ยเดี๋ยวหยิบแล้วก็แบบพุ่งเหลาไง
ต้องรอมันเอามาเสิร์ฟก่อนนะ
ใช่ต้องรอแบบเขาเอากลับมานะ เรายังไม่ปากลับมาเราก็ยังใช้ไม่ได้นะเราต้องค่อยๆปาค่อยๆเล็งนะจังหวะนี้ต้องวิ่งหนีด้วยแล้วก็ระวังกับระเบิดด้วยเนาะฮึบสี่ โอ้ยโดนจังๆบอกเลย
โอ้ชีวิตดีดี ยิงเข้ามาเลยปาเข้ามาเลย
ปาให้เหมือนกับไม้เสียบปลาย่างเลยนะ <laughs> ฟิวโดนป่ะล่ะเฮ้ยโดนโดนนี่แต่ว่ากว่าจะตายเนี่ยมันก็นานอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะตายหรือว่าจะหนีไปกันแน่เนาะ
น่าดิดูดิ
แต่ว่าที่แน่เนี่ยภารกิจของเราก็คือจะต้องปลดปล่อยสาวน้อยนางเงือก mermaid ออกมาให้ได้นะ
แล้วเวลามันป่ามาเสร็จแล้วมันมีบาเรียเกิดขึ้นรอบๆด้วยนะ
เหมือนเขาจะเป็นแบบนางเงือกดีกับนางเงือกใจร้ายอะนะ
อยู่ในคนเดียวกันเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เหมือนเขาจะเป็นแบบเหรียญสองด้านไงแต่ว่าเป็นนางเงือกที่ดีกับเป็นนางเงือกที่เลวไงแต่ว่าเราต้องเลือกช่วยนางเงือกที่ดีไงนี่ตอนนี้ครึ่งหลอดแล้วอ่ะอุ้ยไม่ตายง่ายดูดิ
อีกนิดเดียวเอาหมดทนไว้
เขาบอกว่าบอสนางเงือกเนี่ยเลือดเยอะมากเลยนะเลือดตั้งสองพันน่ะเขาจะมายืมตีศูนย์นะเนี่ยอุ้ยใครก็ได้โยนปืนบาซูก้ามาทีอันนี้เราต้องการปืนบาซูก้าแต่ว่าปืนบาซูก้าเนี่ยใช้ไม่ได้กับนางเงือกนะ
เราต้องใช้ตีศูนย์แทน
เราต้องใช้ตีศูนย์แทนถูกต้องแล้วเดี๋ยวกันอีกแล้วจัดไป
เราต้องป่าเป็นองศาย้อยๆด้วยนะ
จัดไปแล้วหลายดอกนะ
อีกนิดเดียวเท่านั้นเอ้า
เล็งให้โดนก็พอแล้ว
ยิงสะดือจุดเลย
<laughs> อันนี้แบบเสียบมันเข้าไปเลยนะต้องอีกทีนึงต้องซ้ำต้องซ้ำอุ้ยหนีไปแล้วแล้วเราก็สามารถปลดปล่อยสาวน้อยนางเงือก mermaid ออกมาได้แล้วในที่สุดภารกิจของเราก็เสร็จสิ้น
เย้ชโยเรารอดแล้ว
ว่าแต่เราจะกลับขึ้นไปบนบกยังไงดีล่ะ
เออน่าสิ
ถ้าอย่างนั้นเราอยู่เป็นเพื่อนนางเงือกน้อยดีมาก
เอ้ยพี่เคนยังไม่อยากเป็นนายเงือกนะ
<laughs> ฮะดูดิน่ารักจุงเบยอุ้ยดูดิเขามานั่งคู่กันเลยนะขอนั่งด้วยดีก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่น Mermaid Obby ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบ Obby น่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละบายจ้า
บ๊ายบาย